ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูสตรีมสด TikTok ของเราเนาะใครนะครับที่ขึ้นสตรีมไปแล้วนะครับบน TikTok เนาะไม่ว่าจะเล่นเกมนะครับหรือว่าไลฟ์สดต่างๆนะครับคนดูน้อยๆก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยลิงก์นะครับผมก็ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนเพื่อนคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนผมว่าเคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยเนาะหลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok นะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาแชร์ในด้านของ TikTok ก็แล้วกัน หมวดหมู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้ในด้านของอ่าเพิ่มคนดูสตรีมสดนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูสตรีมสดราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนบริการด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาบริการที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนี้ผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวแรกก็แล้วกันเอาเป็นแค่สิบห้านาทีพอเนาะลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์สตรีมสดของเรานะครับไปวางใส่บนหน้าเว็บไซต์กันได้เลยจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูกันต่ำมันสูงกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายลำที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวนหนึ่งร้อยคนดูสตรีมสดของเรานะครับเขาก็ตกอยู่แค่สามบาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณกันได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่สี่ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Money Wallet อั่งเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมนะครับเกินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วเขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่าเจ็ดร้อยกว่าเรื่องเลยมีทางภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้ว ก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยเนาะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ กดเข้ามาอ่านหรือกดสั่งซื้อกันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนที่อยากจะติดต่อแอดมินสอบถามไปในแอดมินนะครับก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์ติดต่อแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเนาะแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินกันได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตั๋วช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้ เขาก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับ แจ้งปัญหาแล้วก็เลขออเดอร์ ใครนะครับที่มีข้อความเพิ่มเติมเนาะก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความด้านล่างตรงนี้กันได้เลย ส่วนคนที่มีรูปภาพนะครับหรือว่าหลักฐานต่างๆ ก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดส่งตั๋วด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูยอดคนดู stream สดของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะตอนนี้คนดู stream สดของเราก็เริ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับเขาก็มีแค่สิบกว่าคนเองเนาะตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตรงตามจำนวนที่เลือกไว้ในเว็บไซต์เลยนะครับผมก็ขึ้นมาเร็วมากเลยเนาะก็ไม่ต้องรอนานเลยนะครับอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็สามารถกดเข้ามาทำตามกันได้เลยนะครับ ส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณเติมต่ำระดับขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้ว หรือไม่ก็กดสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ